เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ พี่ขนาดเลยครับ อื้อหือ ลองดูพี่น้อง ถ้าบักหอยพี่ๆ ครับพี่น้อง โดดทีเดียวปุ๊ดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับ บ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศยามบ่ายมาจักหน้อยครับ ลมโซยๆ พี่น้อง ลมดีๆ ครับบ้านผม อุบลบ้านผมยอมรับเลย ช่วงนี้ลมดีหลายครับ หม่องอื่นหม่องใดฮ้อน มาเอาลมอยู่นี่นะครับ หลายคัก <coughs> มีฮ้อนแหน่ มีหนาวแหน่ แต่ว่าก็เสียแนวเดียวครับ บ่มีฝน ไปงมบักหอยมาพี่น้อง เบิ่งแหน่ ไปงมบักหอยมา ป๊าด พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับ เอามาอ่อม อยากกินอ่อมบักหอยครับพี่น้อง น้ำมันขอดมันงวดนะ อ่อมใส่กับปลาดุกครับ ปลาดุกเอามาแกงไปเปื่อยแล้วใส่ผักนางอ่างหญ้าเข้าไป มีผักอีเลิด ผักคราด ผมใส่หน่อไม้นำมื้อนี้ คิดอยากนะ ตอนแรกคิดอยากกินแกงหน่อไม้ ว่าสิแกงหน่อไม้ ก็เลยไปได้บักหอย อ่อมบักหอยดีกว่า ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็เลยเอามาใส่นำกัน มาครับ กินข้าวแซ่บๆ กับบ่าววีครับผม อ่อมบักหอยจูบครับพี่น้อง มาจุบๆ นำกันมื้อนี้ เบิ่งครับ ลองมาคำแรกกัน อื้อหือ ใส่ข้าวเบือพี่น้อง แขนเสาเงาอยู่ พูด อื้อหือ แกงแบบลาวๆ บ้านเฮาครับ ไปใส่เขาเจ้าสิจูบคือกันนะครับ แซ่บๆ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย แขนเอเล่ครับ ข้าวเบือ อื้อหือ ปลาก็เปื่อยๆใส่กันเป็นน้ำแกงไปเลยครับแซ่บ โอ้ยพี่น้องผักอิเลิดผักคราด ผักชีลาว อื้อหือ แกงกะทิก็แซ่บเด้อครับแกงคั่วหอยขมนี่ แต่นี่อ่อมแบบบ้านเฮานะครับ เอากะหล่ำลวกมากินกับครับพี่น้องหวานๆ <coughs> กินแทนข้าวเลย อื้อหือ ข้าวเบือเข้าไปยัดเนี่ยดูดเต็มเลย อื้อหือ บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี่ แซ่บ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ พี่ขนาดเลยครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้าบ่สุภาพ <coughs> สำหรับผู้เขาเจ้าบ่กินแนวนะครับ บางคนนั่นเพิ่นสิเอาไม้จิ้มเอาครับ เพิ่นสิบ่จูบคือเฮา อื้อหือ ลองดูพี่น้อง ส่วนครับ ถ้าบักหอยพี่ๆครับพี่น้อง โดดทีเดียวปุ๊ดเลยครับ โอ้ย แซ่บครับ <coughs> กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาเบิดเด้เพิ่นว่า มันเพลินนะครับ กินบักหอย สุดยอดเลยครับพี่น้อง พีแล้วครับพี่น้อง สมควร สมควรครับ คนถึงมัก อ่อมบักหอยครับ น้ำข้าวเบือแคนๆ ตัวบักใหญ่ครับ ป๊าด หวาน แซ่บอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้กับเมนูอ่อมบักหอยจูบครับ โตใหญ่ๆ พีๆ ครับ เอามาอ่อมใส่ผักสารพัดผักครับพี่น้อง ถือว่าแซ่บคักครับพี่น้อง แซ่บบ่มีหม่องติเลย ใส่ข้าวเบือแคนๆ นะครับมื้อนี้ เอเล่เลยครับ ใส่ผักอิเลิด ใส่ผักคราด ผักชีนำ สารพัดผัก มีดอกแคมาแจม แล้วก็ผมเติมหน่อไม้เข้าไป เพราะว่าต้มหน่อไม้ไว้นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะเด้อ ฝากคลิปบ่าววีแน่ ฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง สู่คู่สู่คน กราบขอบพระคุณเด้อทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจเบิ่งทุกคลิปของบ่าววี ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ